นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเหยียบคลัตช์นะครับ เวลาที่ผมเหยียบคลัตช์เนี่ยปั๊มตัวนี้มันจะดันมันจะดีดตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่ามันจะถอยออกมาไหมนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาแก้ไขนะครับ กรณีที่คลัตช์จมนะครับ คลัตช์จมเราเหยียบคลัตช์แล้วนะครับคลัตช์จมนะครับ คลัตช์ไม่ยอมทำงานนะครับ แล้วเราก็ได้ทำการมาดูตรง ปั๊มคลัตช์ตัวบนนะครับ ปรากฏว่าน้ำมันแห้งหมดนะครับ น้ำมันแห้งหมดเลยนะครับ อาการแบบนี้ก็คือปั๊มอาจจะมีการรั่วนะครับ ปั๊มตัวล่างอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ กรณีที่มันรั่วนะครับ มันจะทำให้น้ำมันเบรกนะครับ ไหลออกหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คลัตช์จม อาการของคลัตช์จมก็คือกรณีที่เราเหยียบคลัตช์นะครับ เหยียบคลัตช์แล้วนะครับแล้วทีนี้มันไม่ยอมเด้งกลับนะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ยอมเด้งนะครับ ปกติมันต้องเด้งคืนใช่ไหมครับ ทีนี้มันไม่ยอมเด้งคืน เพราะว่า แรงนะครับ แรงดันของน้ำมันเนี่ยมันไม่ยอมทำให้คลัตช์ตัวนี้มันเด้งกลับนะครับ มันเลยทำให้ เหยียบไปแล้วมันก็จมไม่ยอม ขึ้นมานะครับ อาการหลักๆของกรณีนี้ก็คือว่า ระบบ น้ำมันมีปัญหานะครับ อาจจะมีการรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคันนี้ น่าจะมีการรั่วซึมนะครับ เพราะว่าปั๊มบนไม่มีน้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปูเสื่อแล้วก็ดูกัน เราต้องก้มไปดูข้างล่างนะครับ เพราะว่าปั๊ม คลัตช์ตัวล่าง นี่เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีน้ำมันหยดเลยนะครับ น้ำมันหยด นะครับ มีน้ำมันหยดมาด้วยนะครับ ปั๊มคลัตช์ตัวล่างมีน้ำมันหยดมาด้วยนะครับ ก็คือว่าลูกซีล ลูกยางอาจจะเสียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการถอดมาแก้ไขนะครับ ถ้าเกิดว่า ลูกสูบหรือว่าผนังลูกสูบมันไม่เป็นรอยนะครับ ก็เปลี่ยนลูกยางได้นะครับ แต่ถ้า ลูกสูบผนังลูกสูบเป็นรอยก็ให้ทำการเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะถอดมาตรวจสอบก่อนนะครับ ตัวนี้เลย ดูสิครับ ดูข้างล่าง น้ำมันลงตรงนี้นะครับ เต็มเลยนะครับ น้ำมันเบรกนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้รั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้มาแก้ไขนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือปั๊มตัวล่างนะครับของ ชุดคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์ของ Nissan Big M นะครับ ปั๊มตัวล่างน้ำมันรั่วนะครับน้ำมันรั่วออกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอด ออกมาทำการตรวจสอบดูนะครับ ดูสิครับ อันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับ โอ้โห น้ำมันเยิ้มเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะลูกสูบมาดูก่อนนะครับ ว่า ลูกสูบมันเป็นยังไงนะครับ เราจะแกะเอาได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่า มันอยู่ด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้ออะไรมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราซื้อ ลูกสูบนะครับ พร้อม ยาง ลูกยางนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ ของนิสสันนะครับ ของนิสสัน Made in Japan นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ตัวเนี้ย มันก็จะได้ซื้อมาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ทั้งลูกสูบกับ ซีลนะครับ ซีล ทีเนี้ยของเก่าเนี่ย ของเก่าลูกสูบมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ลูกสูบมันกินหน้าไม่เท่ากันนะครับ ด้านนี้กินเยอะ ด้านนี้กินน้อยนะครับ มันก็เลยทำให้ลูกสูบตัวนี้มันเบี้ยวนะครับ พอลูกสูบเบี้ยวเนี่ย มันก็จะทำให้ ซีลตัวเนี้ยมันเอียงนะครับเสียงมันเสียรูปนะครับ พอซีลมันเสียรูปเนี่ย มันก็เลยทำให้น้ำมันรั่วนะครับ น้ำมันรั่วจากบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะว่าลูกสูบตัวนี้มันกินหน้าไม่เท่ากันนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนใหม่ยกชุดนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะครับผม 80 บาท แต่ว่าแถวบ้านที่บ้านผม 80 บาทนะครับ แต่ว่าที่อื่นอาจจะไม่แน่ใจ ส่วน เขาก็จะแถมให้ยางกันฝุ่นนะครับ ยางกันฝุ่นแล้วก็สปริงมาให้นะครับ ส่วน กระบอกตัวนี้นะครับ เราก็ได้ทำการขัดแล้วนะครับ ขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขัดเรียบร้อยแล้วก็ชโลมน้ำมันเบรกไว้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นขวดใหม่เลยนะครับผม ขวดใหม่แกะกล่องเลย เดี๋ยวเราจะชโลม น้ำมันเบรกนะครับชโลมน้ำมันเบรกนิดนึง ตัวนี้ก็ชโลมน้ำมันเบรกด้วยนะครับ ตัวนี้ห้ามชโลมน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าน้ำมันจระบีนะครับ เพราะจระบีมันจะทำให้ลูกยางบวมนะครับเพื่อนๆเราจะใช้เฉพาะ น้ำมันเบรกอย่างเดียวนะครับน้ำมันเบรกกับน้ำมันเบรกอย่างเดียว นะครับตัวนี้มันก็จะใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะเด้งเด้งคืนแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับเดี๋ยวเรามาเทสแรงอัดดู นี่ครับ โอ้โห ส่วนตรงนี้ทาจาระบีได้นะครับ ตรงนี้สามารถทาจาระบีได้เพราะว่ามันอยู่คนละส่วนกับ เบรกนะครับมันสามารถทาจาระบีได้แต่ว่าไม่ต้องทาเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเยิ้มโดนลูกยางข้างในนะครับ ทาแค่นี้พอ ถ้าทาเยอะมันจะเยิ้มโดนลูกยางแล้วลูกยางจะบวมเสียนะครับ ทาแค่นี้พอนะครับแค่ให้มันอยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็ดันเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราก็ ปิด ยางกันฝุ่นนะครับตัวนี้ กันฝุ่นกันเศษ ฝุ่นเศษน้ำอะไรเข้านะครับ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้น้ำไม่ให้ฝุ่นเข้า นี่เลยครับได้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสแรงอัดกัน โอ้โห แรงอัดดีนะครับเยี่ยมเลยนะครับ ใส่น้ำมันนิดนึง ก่อนที่เราประกอบเนี่ยจริงๆเราต้องใส่น้ำมันด้วยนะครับ มันจะได้เต็มไวๆ โอ้โหน้ำมันกระจุย โอเค แรงอัดดีอยู่นะครับเยี่ยมเลยนะครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมุดลงไปนะครับแล้วเราก็จะ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้มันมีน็อตแค่2ตัวนะครับแล้วก็มีน็อต ท่อน้ำมันนะครับมีแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราก็จะมุดลงไปแล้วก็ประกอบนะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ตัวคลัตช์นะครับ ทีนี้มัน เราไม่ได้ยกรถขึ้นนะครับมันจะทำยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ค่อยๆทำไปนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีแม่แรงยกรถนะครับ มันแคบอยู่นะ <laughs> พอดีว่า ผมไม่ได้ยกรถขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทาจระบีนิดนึง ทาตรงปลายนี้นะครับ เอาละเราก่อนอื่นเราต้องใส่ท่อน้ำมันก่อนนะครับ ท่อน้ำมันเนี่ยมีแหวนทองแดงนะครับ มีแหวนทองแดงอยู่อย่าลืมแหวนทองแดงนะครับ เราใส่ท่อน้ำมันก่อนนะครับ ท่อน้ำมันนี่เราต้องหมุนปั๊มอย่างเงี้ย โอเคเข้าละ เบอร์14โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เบอร์17ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยขันแน่นนะครับเราใส่ตัวนี้ก่อน จะเป็นน็อตน้ำมันเนี่ยเบอร์17นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยขันแน่นก็ได้ ตัวนี้นิสสันนี่ถือว่าประกอบง่ายนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับประกอบง่ายอยู่ คันนี้จะเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับเพื่อน อันนี้รถผมเองนะครับไม่ใช่ของลูกค้า ซ่อมเองเลยวันนี้ ขันแน่นนะครับเดี๋ยวมันจะ แน่นแล้วนะครับเพื่อน ถ้าขันไม่แน่นเดี๋ยวมันหลุดนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะขันท่อน้ำมันนะครับเบอร์17เบอร์17แล้วก็น็อตตัวไล่เนี่ยมันจะเป็นเบอร์8นะครับเบอร์8นี่ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะครับเดี๋ยวใส่ ขันน็อตให้แน่นก่อนนะครับ เจ็ดขัน ให้มันแน่นนิดหน่อยนะครับ โอเคแน่นพอประมาณนะครับเดี๋ยวน็อตเกลียวหวานนะครับ เอาละ ตอนนั้นที่เราถอดปั๊มตัวล่างออกเนี่ยน้ำมันมันก็ ไหลออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมใหม่เลยนะครับ น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกหรือว่าน้ำมันคลัตช์เนี่ยอันเดียวกันนะครับเพื่อน ใช้ตัวเดียวกัน เติมไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เหยียบเบรกนะครับเดี๋ยวเราจะเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็ไล่คลัตช์ไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาเหยียบคลัตช์กัน เดี๋ยวอ้าว <laughs> จม คลัตช์จม ตอนนี้มันยังไม่มีแรงอัดมันเลยจมนะครับ ปั๊มไปก่อน ทีนี้ผมคลายตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยผมจะคลายตัวนี้ คลายตัวนี้ไว้นะครับ แล้ว เดี๋ยวน้ำมันมันก็จะไหลลงมาเองนะครับ ถ้าเราไม่คลายเนี่ยน้ำมันมันจะไม่ค่อยไหลลงมา เพราะว่าปั๊มมันอยู่ข้างบนนะครับน้ำมันอยู่ข้างบน ปั๊มตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมันก็จะไหลลงมาหา รูระบายตัวนี้ เดี๋ยวถ้ามันไหลลงมาแล้วเราก็จะปิดนะครับนี่ครับเห็นไหม เริ่มมาหน่อยหนึ่งละนั่นนะ ปิดได้เลย เห็นไหมครับได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะคลายออกนะครับ เห็นไหมครับไหลโจกๆเลย อันนี้ผมก็จะปิด แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูน้ำมันข้างบนก่อนที่เราเติมไว้นะครับเต็มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคลายดูอีกทีนึง เนี่ยถ้าเราคลายน้ำมันจะไหลโจ๊กโจ๊กเลยนะครับ ตอนนี้มันไม่ต้องไล่อะไรมากเลยนะครับเพราะว่าหลักการทำงานของมันก็คือ น้ำมันปั๊มตัวบนนะอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับน้ำมันมันจะไหลลงสู่ที่ต่ำอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่คลายน็อต พอน้ำมันไหลเราก็ปิดน็อตแค่นั้นเองนะครับ เอาละตอนนี้เมื่อกี้เราเติมน้ำมันเต็มแล้วนะครับทีนี้เราไล่น้ำมันลงไปแล้วนะครับน้ำมันมันก็จะยุบลงไป เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำมันแล้วเราก็จะมาลองไล่ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเหยียบดูนะครับผม ตึงแล้วนะครับ วิธีการไล่ก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะครับให้เราคลายน็อตตัวล่างนะครับ พอคลายน็อตตัวล่างปุ๊บมันก็จะ น้ำมันที่อยู่ข้างบนมันก็จะไหลลงข้างล่างนะครับ พอน้ำมันไหลลงข้างล่างปุ๊บมันก็จะ น้ำมันจะเต็มระบบของมันเองนะครับไม่ต้องทำอะไร ไล่ง่ายๆนะครับเพื่อน อันนี้ก็ได้แล้วนะครับนิ่ม นะครับ นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างนะครับว่าน้ำมันรั่วหรือเปล่า โอเคนะครับเพื่อนอันนี้ไม่รั่วนะครับเวลาเหยียบแล้ว เวลาที่เราเหยียบเนี่ยตัวนี้มันจะดันให้ ชุดนี้ดึงดันออกมานะครับมันจะทำให้คลัตช์จากนะครับ พอคลัตช์จากเราจะเข้าเกียร์ได้นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ โอเคน้ำมันไม่รั่วนะครับเจอเบอร์เป๊ะก่อน มันแคบมานะครับเพื่อน <laughs> นี่นะครับ เรามาเปลี่ยน ปั๊มคลัตช์ตัวล่างนะครับ โอเค โอ้เอาไปเจอคน ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับไล่น้ำมันเรียบร้อยนะครับวิธีการไล่ง่ายๆนะครับค่อยเราแค่คลายน็อตตัวนี้นะครับพอน้ำมันมันไหลออกนะครับ พอน้ำมันไหลออกแล้วก็ปิดแค่นั้นเองนะครับ การไล่ ปั๊มน้ำปั๊มคลัตช์นะครับง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวเราออกก่อนนะครับไม่ไหว นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเหยียบคลัตช์นะครับ เวลาที่ผมเหยียบคลัตช์เนี่ย ปั๊มตัวนี้มันจะดันมันจะดีดตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่ามันจะถอยออกมาไหมนะครับ แล้วก็น้ำมันรั่วไหมนะครับถ้าน้ำมันไม่รั่วก็โอเค นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน